อันนี้ก็จะเป็น Bahnhof นะคะ วันนี้ก็อากาศประมาณ ยี่สิบกว่าองศา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คนก็จะมานั่งกันเต็ม อากาศดี คนก็จะมานั่งกันเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของดอร์ทมูนด์ Bahnhof นะคะ วันนี้เป็นวันที่ ที่สี่กันยายน อันนี้รถไฟไม่วิ่งนะคะวันนี้ รถไฟเขาสไตรค์กัน รถไฟเขาสไตรค์กันนะคะ วันนี้ก็จะวิ่งเฉพาะรถด่วนเท่านั้น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศใน Bahnhof นะคะ